สวัสดีค่ะ น้องขอเล่าขอเสนอ หนังแนวระทึกขวัญ ชื่อเรื่อง The Sixth Sense สัมผัสสยอง เริ่มเรื่องมาที่มัลคอมและแอนนาเมียของเขากำลังดื่มฉลอง ที่มัลคอมได้รับรางวัลจิตแพทย์เด็กดีเด่น ประจำเมืองฟิลาเดลเฟีย ขณะที่พวกเขาขึ้นมาต่อที่บนห้อง แอนนากลับพบว่าหน้าต่างในห้องนอนถูกทุบและมีคนแอบเข้ามาในบ้านมัลคอมค่อยๆเดินมาดู ก็พบว่าคืออดีตคนไข้ของเขาเอง ชายคนนั้นชื่อวินเซนต์ เขาโวยวายและต่อว่ามัลคอมว่าไม่เคยเชื่อในสิ่งที่เขาบอก และช่วยเขาไม่ได้เลย พูดเสร็จวินเซนต์ก็หยิบปืนมายิงใส่มัลคอมทันที จากนั้นวินเซนต์ก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกัน จบชีวิตตัวเอง ฤดูใบไม้ร่วงต่อมามัลคอมมาตามดูเด็กคนหนึ่งชื่อโคลซึ่งเป็นคนไข้ของเขา โคลวิ่งหนีเข้ามาในโบสถ์มัลคอมก็ตามเข้ามาและแนะนำตัว ระหว่างคุยกันมัลคอมสังเกตเห็นรอยข่วนที่แขนของโคด้วย ตอนค่ำมัลคอมกลับมาถึงบ้าน ส่วนแอนนานอนหลับไปแล้ว เขาจึงลงมาทำงานที่ห้องใต้ดิน ตอนเช้าที่บ้านของโค แม่เรียกโคมากินข้าว พร้อมกับปิดประตูตู้เก็บของที่มีคนเปิดทิ้งเอาไว้ แม่เห็นเนคไทของโคเลอะจึงเดินไปเอาอันใหม่มาให้ แต่พอกลับมากลับพบว่าประตูตู้เก็บของที่เพิ่งปิดไป กลับเปิดออกมาเหมือนเดิม แม่คิดว่าโคเป็นคนทำจึงถามว่าเปิดหาของอะไรเหรอลูก โคไม่ทันได้ตอบ อยู่ๆก็ต้องรีบออกไป เพราะทอมมี่เพื่อนของเขามารับไปโรงเรียนแล้ว พอโคออกไป แม่สังเกตเห็นรอยมืออยู่บนโต๊ะของโค รอยนั้นค่อยๆระเหยและจางลงไป ที่น่าแปลกก็คือมันมีขนาดใหญ่กว่ามือของโคมาก ตอนเย็นโคกลับมาถึงบ้าน เจอทั้งแม่และมัลคอมนั่งรออยู่ ระหว่างที่แม่ไปทำแพนเค้กโคกับมัลคอมได้คุยกัน จึงทำให้เรารู้ว่าพ่อกับแม่ของโคหย่ากัน แม่เป็นห่วงกลัวว่าโคจะมีปัญหาเลยจ้างจิตแพทย์เด็กมาให้โค แต่โคกลับบอกมัลคอมไปว่ายังไงก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก แล้วก็เดินจากไป ตอนเย็นมัลคอมรีบมาที่ร้านอาหาร เขาขอโทษแอนนาที่มาช้า จากนั้นก็เล่าเรื่องงานให้แอนนาฟังว่าเคสของโคคล้ายกับเคสของวินเซนต์เลย และเขายังสงสัยว่าโคจะถูกทำลายร่างกายด้วยเพราะสังเกตเห็นรอยข่วนที่แขนของโค แอนนาไม่สนใจ เธอเช็คบิลพร้อมกับพูดออกมาว่าสุขสันต์วันครบรอบแต่งงานนะมัลคอม แล้วก็ลุกขึ้นกลับบ้านทันที เช้าวันต่อมามัลคอมมาหาโคอีก โคเล่าว่าเขาต้องทำตัวสนิทสนมกับทอมมี่ เพื่อที่จะได้ดูเหมือนเด็กปกติ และแม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงเขา ทั้งๆที่ทอมมี่ไม่ได้ชอบเขาเลย ที่บ้านขณะที่แม่กำลังทำความสะอาดบ้านอยู่นั้น แม่ก็สังเกตเห็นว่ารูปของโคมีแสงอะไรบางอย่างอยู่ด้วย ขึ้นมาบนห้องนอนของโค แม่ก็เจอเข้ากับกระดาษโน้ตที่โคเขียนคำด่าทอมากมายไว้ในนั้น ที่บ้านมัลคอม มีคนมาเคาะประตูหน้าบ้านมัลคอมจึงตะโกนบอกให้แอนนาช่วยเปิดประตูให้มัลคอมได้ยินเสียงผู้ชายคุยกับแอนนา เขาจึงมาแอบดู ผู้ชายคนนั้นยืนอยู่หน้าบ้านสักพัก แล้วก็ขับรถออกไป วันต่อมาโคมางานวันเกิดบ้านเพื่อน เขาเข้ากับเพื่อนๆได้ไม่ดีเท่าไหร่ โคถูกทอมมี่แกล้ง จับขังในห้องใต้หลังคา โคร้องไห้โวยวายเสียงดังด้วยความกลัว แม่ได้ยินเสียงจึงรีบมาช่วย แต่ก็เปิดประตูไม่ได้ สักพักประตูก็เปิดออกมาเอง แม่รีบเข้าไปช่วย แต่ก็พบว่าโคได้สลบไปแล้ว แม่รีบพาโคมาที่โรงพยาบาล หมอสังเกตเห็นรอยข่วนตามตัวของโค จึงคิดว่าแม่เป็นคนทำ แม่รีบปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ ทางด้านมาลคอมก็เข้ามาคุยกับโค โคถามว่าทำไมมาลคอมถึงดูเศร้า มาลคอมจึงเล่าให้โคฟัง ว่าเขาเคยมีคนไข้เด็กคนหนึ่งแต่เขาช่วยเด็กคนนั้นไว้ไม่ได้ เขาพยายามทำทุกอย่างแล้ว จนเขากับเมียเริ่มห่างเหินกัน และวันนี้เขาก็เจอกับโค จึงอยากจะช่วยโคให้ได้ เพราะจะได้รู้สึกปลดล็อกเรื่องเด็กคนนั้นไปด้วย โคจึงบอกว่าจะเล่าความลับให้ฟัง โคบอกว่าเขามองเห็นผี เดินไปเดินมาเหมือนคนเป็นๆ พวกนั้นมองไม่เห็นพวกเดียวกัน จะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่อยากเห็น และไม่รู้ตัวว่าตายแล้ว ทางด้านมัลคอม เขาประเมินอาการของโคว่าหนักกว่าที่คิด มองเห็นภาพหลอน และคิดว่าคงช่วยโคไม่ได้แน่นอน แม่พาโคกลับมาบ้าน เธอมองเห็นรอยขาดที่เสื้อของโค จึงเปิดเสื้อออกดู เธอก็เจอรอยข่วนที่หลังโค แม่คิดว่าเพื่อนโคเป็นคนทำ จึงรีบโทรไปบอกแม่เพื่อนโคทันที ว่าอย่าให้เด็กๆมาแกล้งโคอีก ตอนดึกโคปวดฉี่ เขามองออกมานอกห้องอย่างหวาดระแวง จากนั้นตัดสินใจรีบวิ่งเข้าห้องน้ำทันที สักพักโครู้สึกเหมือนมีใครเดินผ่าน จึงค่อยๆเดินตามมาดู โคนึกว่าเป็นแม่ที่ยืนอยู่ที่ครัว แต่มันคือผีผู้หญิงคนหนึ่งที่กำลังโวยวายอยู่ในครัว และผีตัวนี้นี่เองที่เปิดประตูตู้เก็บของไว้ในตอนต้นเรื่อง โคตกใจรีบวิ่งกลับเข้าห้องทันที เขาร้องไห้และได้แค่สวดมนต์ วันต่อมาเมาเข้ามาหาโคที่โรงเรียน อยู่ๆโคก็หยุดเดิน และมองไปที่เชิงบันได โคมองเห็นผีอีกแล้ว เมาคอมมองดู แต่ก็ไม่เห็นอะไร โคถามเมาคอมว่าเคยรู้สึกไหม เวลาเย็นวาบที่ท้ายทอย หรือเวลาที่ขนแขนลุกเกลียว นั่นแหละ คือผี ที่โต๊ะอาหาร แม่คิดว่าโคขโมยสร้อยที่คุณยายให้เธอไป พอเธอเจอมันในลิ้นชักห้องโค โคมองหน้าแม่ และบอกว่าเขาไม่ได้เอาไป แม่โมโหมาก เพราะคิดว่าโคโกหก ตอนดึกโคก็เจอผีในบ้านอีก เขากลัวจึงมาขอนอนกับแม่ เช้าวันต่อมา ที่ร้านที่แอนนาทำงานอยู่ เธอให้ของขวัญชายคนหนึ่ง ซึ่งชายคนนี้ก็คือคนที่มาหาแอนนาที่บ้านนั่นเอง ขณะที่พวกเขากำลังจะจูบกัน อยู่ๆก็มีเสียงดังคล้ายกระจกแตก พวกเขารีบเดินออกมาดู ก็พบว่ากระจกประตูหน้าร้านแตก แอนนารีบออกมาดูหน้าร้านแต่ก็ไม่เจอใคร แต่ตัดภาพมาที่ซอยข้างร้าน ก็เจอมัลคอมกำลังเดินด้วยความรีบร้อน มัลคอมคุยกับโคว่าเขาไม่สามารถรักษาโคได้เพราะไม่อยากให้ความสัมพันธ์กับเมียแย่ไปกว่านี้เขาอยากมีเวลาให้เธอมากขึ้นโคร้องไห้และบอกว่ามีแต่มัลคอมเท่านั้นที่ช่วยเขาได้โคถามมัลคอมว่าเชื่อในสิ่งที่เขาเล่าให้ฟังไหมมัลคอมไม่รู้จะตอบยังไงโคจึงพูดออกมาว่าคุณจะช่วยผมได้ยังไงถ้าคุณไม่เชื่อผมซึ่งคำพูดนี้คล้ายกับของวินเซนต์อดีตคนไข้ของมัลคอมมากทำให้เขาเก็บเอาคำพูดของโคมาคิดและเปิดฟังเทปบันทึกการรักษาของวินเซนต์และในที่สุดมัลคอมก็ได้ยินเสียงของวิญญาณซ่อนอยู่ในเทป วันต่อมาเขารีบมาหาโคและถามว่ารู้ไหมว่าผีพวกนี้ต้องการอะไรจากเธอโคบอกว่าคงอยากให้ช่วยมัลคอมยิ้มและบอกว่ามีวิธีที่จะรับมือกับผีพวกนี้แล้วคือเราต้องฟังพวกมัน ตอนค่ำขณะที่มัลคอมกลับมาถึงบ้านเขาก็เจอผู้ชายคนเดิมเดินออกมาจากบ้านเขาสงสัยพยายามเรียกแต่ชายคนนั้นไม่ได้ยินและขับรถออกไป ที่บ้านโคเขาได้ยินเสียงแม่ละเมอจึงเดินมาดูแม่พอกลับมาถึงห้องโคสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างแปลกๆและก็ใช่จริงๆอยู่ๆผีเด็กผู้หญิงก็โผล่มาโคตกใจรีบวิ่งหนีแต่เขาก็ตั้งสติได้และตัดสินใจเดินกลับไปหาผีเด็กตนนั้นพร้อมกับถามเธอว่าเธอต้องการอะไร วันต่อมาโคและเมาเข้ามาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งกำลังจัดงานศพกันอยู่บ้านหลังนี้คือบ้านของผีเด็กผู้หญิงนั่นเองโคเดินขึ้นไปชั้นบนค่อยๆเปิดประตูเข้าไปในห้องเขาเดินสำรวจอยู่ๆก็มีมือโผล่มาจับขาโคและมันคือมือของผีเด็กผู้หญิงนั่นเองเธอยื่นกล่องให้โคใบหนึ่งโคถือกล่องนั้นเดินลงมาและยื่นให้กับพ่อของผีเด็กผู้หญิงพอเปิดกล่องออกดูข้างในคือวิดีโอที่ถูกแอบถ่ายตอนที่แม่ของผีเด็กกำลังวางยาใส่ในอาหารให้ผีเด็กกิน ในที่สุดทุกคนก็ได้รู้ความจริงว่าเธอเสียชีวิตเพราะใคร วันต่อมามัลคอมมาดูโคแสดงละครเวทีที่โรงเรียน หลังจบโชว์โคบอกมัลคอมว่ามีวิธีที่จะทำให้มัลคอมได้คุยกับเมียแล้วลองคุยกับเธอตอนหลับดูสิเธอจะฟังคุณและโคยังบอกอีกว่าคงจะไม่ได้เจอกับมัลคอมอีกแล้วและมัลคอมก็คิดว่าเขาช่วยโคได้แล้วเช่นกัน ระหว่างทางที่โคกลับบ้านมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโคมองหน้าแม่แล้วบอกว่าเขาพร้อมจะบอกความลับของเขาแล้วโคบอกว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้มีผู้หญิงคนหนึ่งตายและผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่ข้างเขาตอนนี้แม่บอกโคว่าเริ่มกลัวแล้วนะโคบอกว่าบางครั้งเขาก็กลัวแม่จึงถามว่าโคเห็นผีเหรอลูกโคจึงบอกแม่ว่าคุณยายฝากสวัสดีและฝากขอโทษที่เอาสร้อยเส้นนั้นไปแม่บอกว่าคุณยายตายแล้วนะลูกโคบอกว่าเขารู้และยังบอกแม่อีกว่าคุณยายไปดูแม่เต้นรำนะตอนแม่เป็นเด็กถึงตอนนั้นจะทะเลาะกันแต่ยายแอบดูอยู่หลังเวทีแม่เลยไม่เห็นว่ายายดูอยู่แม่ได้ยินก็ร้องไห้เพราะเรื่องพวกนี้โคไม่มีทางรู้ได้แน่นอน ทางด้านมาลคอม เขากลับมาถึงบ้านก็เจอแอนนาหลับอยู่ เขาจึงตัดสินใจทำตามที่โคบอก เขาคุยกับเธอตอนที่เธอหลับ แอนนาละเมอตอบกลับมาว่าทำไมถึงทิ้งเธอไป พร้อมกับแหวนแต่งงานในมือเธอที่กลิ้งตกลงมา มัลคอมมองดูแหวนและมองดูมือตัวเอง เสียงของโคที่เคยพูดไว้ก็ลอยมา ว่าเขามองเห็นวิญญาณคนตาย คนพวกนี้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองตายแล้ว ภาพต่างๆในอดีตก็ลอยเข้ามา ภาพที่เขานั่งรอโคในบ้าน รวมทั้งตอนที่เขามาหาแอนนาช้า และเธอลุกหนีไป ในตอนนี้เขารู้ตัวแล้ว ว่าเขาคือหนึ่งในวิญญาณที่โคมองเห็น ตัวเขาได้ตายไปแล้ว ตั้งแต่ที่ถูกวินเซนต์ยิงวันนั้น และในที่สุดเมื่อมัลคอมรู้ตัวว่าได้ตายไปแล้ว และยังปลดบ่วงในใจเรื่องวินเซนต์ไปแล้วด้วย เขาจึงหมดห่วง และได้ล่ำลาคนรัก เพื่อจากไป ตลอดกาล ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ The Sixth Sense สัมผัสสยอง เพื่อนๆอยากให้เราสปอยหนังแนวไหน เรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ติดตามพวกเราได้ทั้งช่อง YouTube และ Facebook นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย